สวัสดีครับ พวกเรา Take Care แพลตฟอร์มการเรียนรู้ออนไลน์สำหรับครอบครัวที่ต้องการดูแลเด็กพิเศษครับ โดย Take Care ของเรานั้นถูกสร้างขึ้นมาด้วยประสบการณ์ที่พบเจอกับตนเอง ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของระบบการศึกษาที่เน้นช่วยเหลือและพัฒนาเด็กกลุ่มพิเศษครับ โดยในทุกวันนี้เราก็ยังเห็นปัญหาเรื่องความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาที่เกิดขึ้นกับเด็กกลุ่มพิเศษและยังไม่ได้รับการช่วยเหลือจากสังคมครับ ดังนั้นพวกเราจึงออกแบบ Take Care มาเพื่อช่วยเหลือผู้ปกครองที่ต้องดูแลเด็กกลุ่มพิเศษ ซึ่งเป็นกลุ่มคนที่ไม่ค่อยมีเวลาและไม่ค่อยมีความรู้ในการพัฒนาทักษะที่เหมาะสมครับ โดยแพลตฟอร์มของเราจะมอบคุณค่าให้กับตัวผู้ปกครองดังนี้ 1. ครอบครัวสามารถประเมินความเสี่ยงของพฤติกรรมและเข้าใจเด็กกลุ่มพิเศษได้มากยิ่งขึ้นผ่านแบบคัดกรองออนไลน์ครับ 2. ครอบครัวสามารถมีแผนการพัฒนาทักษะ เด็กเฉพาะบุคคลได้อย่างต่อเนื่องผ่านคู่มือและสื่อการสอนแบบ recommendation system ครับ 3. มี community สำหรับครอบครัวที่ต้องการดูแลเด็กพิเศษครับ 4. ครอบครัวสามารถประเมินผลและติดตามพัฒนาการจากการเรียนรู้ได้ง่ายดายมากยิ่งขึ้นครับ ในส่วนของโมเดลธุรกิจของเรานั้นแบ่งทั้งหมด 3 ส่วนด้วยกันคือ 1. การสมัครสมาชิกเพื่อเข้าถึงระบบคู่มือและสื่อการสอนเพื่อพัฒนาทักษะและประเมินทักษะเฉพาะบุคคลครับ 2. ค่าคอมมิชชั่นจากหน่วยงานสถานบำบัดหรือโรงพยาบาล ที่เราสามารถแนะนำผู้ปกครองและส่งต่อข้อมูลการพัฒนาทักษะ เพื่อใช้ในการวางแผนการรักษาร่วมกันได้ครับ และ 3. ค่าธรรมเนียมการจองหรือเข้าร่วมกิจกรรมจากการอบรมให้ความรู้ในแพลตฟอร์มออนไลน์ครับ